ไม่ลดราคาแต่ยังขายดีทำยังไงครับ คุณครับหลายคนบอกว่าจำเป็นต้องลดราคาเท่านั้นถึงจะขายดี ไม่ลดราคาขายไม่ได้ แล้วทำไงแล้วจะทำไงให้ไม่ลดราคาแต่ยังขายดีอยู่ ข้อที่หนึ่งนะคุณต้องรู้ว่าในทุกตลาดมีคนพร้อมจ่ายของแพงเสมอ คนที่ไม่ซื้อของคุณเพราะไม่ลดราคา นั่นคือเขาเห็นคุณค่าของคุณเพียงแค่อย่างเดียวฮะคือราคาถูกครับ คุณเชื่อไหมฮะของทุกอย่างอะ ในลูกค้า 100 คนจะมีลูกค้า 10-20%ที่พร้อมจ่ายราคาแพงขึ้นเพื่อ service ที่ดีขึ้นครับ เครื่องบิน 1 ลำจะมีคนที่ขาย economy เยอะ แต่จะมีคนบางคนที่พร้อมขึ้นเป็น business class พร้อมขึ้นเป็น first class เสมอครับ เพราะอะไรฮะ เพราะเขาต้องการ service ที่ดีกว่าครับ ข้อที่ 2 ครับคือ ของที่แพงกว่ากัน 10 เท่า มันไม่ได้แปลว่ามันดีกว่ากัน 10 เท่านะ มันอาจจะดีกว่ากันหน่อยหนึ่งแต่เป็นหน่อยหนึ่งที่เขาต้องการครับ ยกตัวอย่างเช่น เครื่องบินสายการบินนะฮะ Economy Class เนี่ยนะครับ อาจจะราคาที่ดินกรุงเทพลอนดอนเนี่ยอาจจะ30,000แต่ Business Class 300,000คำถามคือ 30,000 กับ 300,000 มันดีกว่ากัน 10 เท่าไหมบินถึงเร็วกว่ากัน 10 เท่าหรือเปล่า เปล่า กินข้าวมากกว่ากัน 10 มื้อหรือเปล่า เปล่า แต่แค่มีบริเวณมากกว่ากันนิดนึงให้คุณสามารถยืดขาได้ แต่คนพร้อมจ่ายไหม พร้อมจ่ายครับ เพราะอะไร เพราะเป็นจุดที่เขาต้องการ เขานั่งเป็น 10 ชั่วโมงเขาไม่อยากนั่งห่อๆเขาอยากที่จะยืดขาได้ครับ นี่คือสิ่งที่เขาต้องการครับ และข้อ 3 ครับคือ branding เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีแบรนด์ คุณจะสามารถขายได้ในราคาที่สูงกว่าครับ คนต้องการซื้อของมีแบรนด์เพราะอะไร เพราะมันมีความมั่นใจ แต่ก็จะมีคนมาถามอีกแล้วว่า ก็ขึ้นราคาแล้วเนี่ย แล้วใครจะมาซื้อเราถ้าเกิดเราขึ้นราคาครับ คุณครับ ถ้าคุณมีสวนอยู่หน้าบ้านคุณต้องถามว่าปัจจุบันเนี่ยสวนคุณเนี่ย สวนที่อยู่หน้าบ้านคุณเนี่ยมันล่อแมงวันหรือมันล่อผีเสื้อครับ บางครั้งในสวนคุณปัจจุบันหน้าบ้านอาจจะล่อมาแต่แมงวันอย่างเดียวก็ได้นะครับ ดังนั้นคุณก็แปลกใจว่าทำไมสวนหน้าบ้านคุณมาถึงไม่มีผีเสื้อเข้ามาเลยครับ ไม่ถึงไม่มีคนที่พร้อมจ่ายเข้ามาเลยครับ ดังนั้นปรับที่ตัวสินค้า ปรับที่ตัว marketing ปรับที่ตัว branding อย่าปรับที่ตัวราคา ตั้งเป้าครับว่าสวนหน้าบ้านฉันจะต้องมีเอาไว้เพื่อ ล่อผีเสื้อเข้ามา ไม่ได้ล่อเฉพาะแมงวันครับ เห็นไหมเมื่อคุณรู้ว่าคุณจะล่ออะไร คุณก็ปรับบริเวณ ปรับ สวนของคุณ ปรับ branding ปรับผลิตภัณฑ์ ให้เจาะตลาดกลุ่มบนก็จะขายของได้โดยไม่ต้องลดราคาครับ ถ้าคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้ คุณสามารถติดตามได้ที่เพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจทุกวันเวลา 7:30 นจะมีคลิปความรู้แบบนี้ฮะส่งตรงถึงคุณทุกวันถ้าคุณไม่อยากพลาด คุณสามารถติดตามเพจ @banksupakit ได้เลยครับ ทุกครั้งที่มีคลิปใหม่เราจะส่งคลิปตรงไปที่มือถือคุณโดยทันทีครับ